สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายจุมพล สัมภพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมเสวนาหัวข้อ กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งความปลอดภัย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมหลักสูตรนักบริหารมหานครระดับกลางรุ่นที่ สิบสาม โดยมีเรือโทวารินเดชเจริญ ผู้เคยดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสูงเป็นผู้ดำเนินรายการ และมีพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์มานพ พงศทัต อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิประจำภาควิชาเคหการ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายพิจิตร รัตตกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช นายชัยวัฒน์ปรีชาวิทย์ รองประธานบริษัทปัญญาคอนซัลแทนท์จำกัด และนายเตชิต ทิวาเรืองรอง รองประธานคณะกรรมการระหว่างประเทศว่าด้วยการชลประทานและการระบายน้ำ บริษัท ลอว์ เอนฟอร์สเมนต์ เทคโนโลยี โซลูชั่น จำกัด ร่วมเสวนา ณ ห้องรัตนโกสินทร์ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร สำหรับการฝึกอบรมหลักสูตรนักบริหารมหานครระดับกลางรุ่นที่ สิบสาม กรุงเทพมหานครจัดขึ้นเพื่อพัฒนานักบริหารระดับกลางให้มีความรู้ แนวความคิดกว้างไกล สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม การเมือง เศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศที่มีความซับซ้อน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรอบด้าน ตลอดจนพัฒนาทักษะการบริหาร สามารถขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของนักบริหาร โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมประกอบด้วย ข้าราชการสังกัดกรุงเทพมหานครประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษขึ้นไป และประเภททั่วไประดับอาวุโส สังกัดสำนักและสำนักงานเขตจำนวน ห้าสิบเก้า คน และพนักงานรัฐวิสาหกิจจำนวน สอง คน รวมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน กำหนดการฝึกอบรมระหว่างวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
สองล้านกว่าหน่วยอาคาร แต่เราเป็นอาคารขนาดใหญ่หรืออาคารสูง อาคารที่มีความสูงเกิน ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เมตรมากกว่า สามหมื่น กว่าอาคารในกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นอาคารพวกนี้โอกาสที่จะเกิดเหตุภัยนั้นได้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะภัยที่มาจากเพลิงไหม้อาคาร การที่เราเตรียมความพร้อมในเรื่องประสิทธิภาพของทีมงานในการช่วยเหลือหรือระงับเหตุที่เกิดจากเพลิงไหม้
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์